สวัสดีพี่น้องป้องไปอ๋อบ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่ มันนี่นวลหนนัวนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกมกัน นะฮะ นะฮะนะฮะ กระกระกระเก็บมือเก็บกับในเกมเก็บเก็บเก็บ เกมอะไรดี บ้าอะไรวะ หุงหุงฮ่าฮ่าอาอา อาเบบี้เดี๋ยวเราให้ดูช่องเรา โอ้ยมาฮะ ติงกีงอยมาว่าเมีย บเรบ เล ทุกคน ตอนนั้นผู้ติดตาม23คนแล้วตอนนี้ผู้ติดตาม24คนแล้ว ช่วยติดตามเราด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่ติดตามเราก็จะ ปิดช่อง นะคะ นี่ก็จะมีคลิปเยอะแยะเลยให้ดู นะ ก็จะเป็นรูปเราหมดเลย
You wanna play me that way? You're
ไอกี้บาบ้าเราชอบเรียกมันว่าไอกี้บาบ้า
ขอบคุณผู้ติดตามที่ติด
ไอกี้บาบ้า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  ไอกี้มาม่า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  อา อา อาเบบี้ เราก็จะแบบ ชอบกิน แต่ว่า ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ มา บ๊ายบายทุกคน